สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet ฟรีนะครับผมเพียงแค่เรากรอกโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินฟรีได้เลยนะครับใครที่รอรับโค้ดอั่งเปากันอยู่แล้วเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปากันนะครับว่าต้องรับแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับเพียงแค่เรากรอกโค้ดเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินได้เลยนะครับใครที่อยากรับโค้ดอั่งเปาฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะสำหรับแอปที่ใช้ในการรับในส่วนของรหัสโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะการดาวน์โหลดนะครับดูในคลิปได้นะครับจะมีรูปแอปแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะแล้วก็ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราเป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับยังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยก็ดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้นะจะเป็นขั้นตอนการใช้งานทั้งหมดเลยตั้งแต่ขั้นตอนที่เราสมัครเสร็จแล้วเนาะว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบไหนทำเงินอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับทางแอปนะครับเขาก็จะมีขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นอยู่นะครับที่เขาสอนการเริ่มเล่นครั้งแรกเนาะเราก็ทำตามแอปที่เขาสอนได้เลยส่วนใครที่จะรับโค้ดอั่งเปานะครับก็ให้เรานะครับมากดที่เมนูหน้าแรกนะและก็กดไปที่สามขีดด้านบนซ้ายมือตรงนี้และก็ให้เรากดไปที่เมนูโค้ดอั่งเปานะครับพอเราเข้ามาที่โค้ดอั่งเปานะครับก็จะมีช่องให้เรากรอกในการรับโค้ดอั่งเปาเนาะโค้ดอั่งเปานะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงในช่องนี้ให้นะครับแล้วก็เข้าไปพิมพ์ตามนะครับส่วนรหัสที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นรหัสนะครับในส่วนของอ่าโค้ดของการเชิญเพื่อนเนาะเราก็สามารถกรอกได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นรหัสโค้ดอั่งเปานะครับผมก็ให้เราพิมพ์ตามนี้เลยนะครับก็มีทั้งหมดเจ็ดตัวเนาะเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็ตัวเลขจากนั้นเนี่ยก็กดแลกโค้ดอั่งเปาทันทีได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็ได้รับในส่วนของคะแนนนะครับที่กรอกโค้ดอั่งเปาไปเมื่อกี้นะครับผม หนึ่งห้าเก้าจุดหกเก้า นะครับก็กดกลับไปเช็คดูในบัญชีของเราได้เลยนะในส่วนของโค้ดอั่งเปาเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับก็ใครที่กรอกได้ก็ได้นะครับส่วนใครที่กรอกไม่ได้ก็คือหมดนะครับผมอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาในส่วนของหน้ากระเป๋าตังค์นะครับเราสามารถกดดูตรงคะแนนของเราได้เลยว่ามันมีในส่วนของโค้ดอั่งเปาเข้ามาหรือเปล่านะครับผมตามนี้นะนี่ครับรายได้จากโค้ดอั่งเปานะครับ หนึ่ง ห้าเก้าจุดเจ็ด นะครับ อันนี้คือการกรอกโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมนำโค้ดมาแจกอีกเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะสำหรับโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถสร้างโค้ดเองได้ ต้องเป็นแอดมินของแอปเท่านั้นที่เขาเห็นในคลิปเนาะว่ามีคนรับชมมากแค่ไหน มีคนกดไลค์กดแชร์มากแค่ไหน หรือว่ามีคนให้ความสนใจในแอปเนี่ยมากแค่ไหนนะครับเขาก็จะทำโค้ดออกมาเพื่อที่จะเอามาแจกให้กับคนที่ติดตามจากช่อง YouTube ต่างๆนะครับที่เขาได้รับจากแอดมินมานั่นเองนะครับการรับโค้ดอั่งเปานะครับก็แนะนำนะครับให้ติดตามจากช่อง YouTube ต่างๆ ที่เขารีวิวแอปนี้เนาะใครที่รีวิวแอปนี้หรือว่าช่องไหนที่รีวิวแอปนี้เนี่ยก็ไปติดตามเขาได้ เขาก็จะมีแอดมินติดต่อเข้ามาแจกโค้ดนะครับแล้วก็รอติดตามได้นะสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันในส่วนของเมนูเมนูหน้าแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้านี้เลยนะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของยอดเงินนะครับที่เป็น ยู เอส ดี ที ด้านบนนะครับและก็เหรียญ X เหรียญ บู นะครับก็คือตัว B เนาะ หนึ่งจุดห้า เค นะครับในหน้านี้ทำอะไรได้บ้างนะครับในส่วนของคะแนนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็คือการทำภารกิจรายวัน เราสามารถทำภารกิจรายวันได้เลยนะครับหนึ่งวันเนี่ยจะทำภารกิจได้หนึ่งครั้งในการรับคะแนนเนาะก็จะมีในส่วนของการเปิดอ่าในส่วนของตัวแอป การรับคิตตันจากสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็การขุดนะครับการมีส่วนร่วมในการปันผลเนาะแล้วก็การแบ่งปันนะครับอันนี้ทำง่ายๆนะครับไม่ยากก่อนอื่นเลยมาที่สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงตรงนี้เนี่ยทุกคนได้รับฟรีหนึ่งตัวอยู่แล้วเราก็มากดรับในส่วนของตัวเพชรสีม่วงนะครับแล้วเราก็กดซื้อสัตว์เลี้ยงของเราเนาะเพื่อที่จะทำการอัพเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงของเราให้เพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ในการเล่นไม่ยากนะนี่ครับจับมันรวมกันแบบนี้นะครับตามระดับเลเวลเนาะเปอร์เซ็นต์การที่เราจะได้รับเหรียญจากตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเล่นต่อประมาณนี้เลยเสร็จเรียบร้อยนะในส่วนของการรับเหรียญจากตัวสัตว์เลี้ยงนะครับกลับมาที่หน้าหลักนะครับแล้วก็กดที่เหรียญที่มันขึ้นตรงสัตว์เลี้ยงของเราเนาะตรงนี้เพื่อที่จะทำภารกิจนะครับถ้าเป็นกล่องแบบนี้เนี่ยเราก็กดรับได้นะมันก็จะบวกคะแนนให้เราเพิ่มนะครับผมต่อไปนะครับการเข้าร่วมปันผลจากโฆษณานะครับก็กดตรงนี้เลยที่เป็นวงกลมเนาะแล้วก็กดเข้าร่วมด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นการใส่คะแนนของเราเนาะเราก็ใส่คะแนนลงไปนะครับกดยืนยันจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะด้านล่างซ้ายมือเนี่ยก็จะมีการรับเงินปันผลจากโฆษณาอยู่แล้วก็กดรับได้เลยอันนี้ก็อยู่ที่เปอร์เซ็นต์นะครับที่เราจะได้รับเนาะเราจะได้รับกี่เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่การทำภารกิจของเราด้วยนะภารกิจนะครับจะอยู่ตรงนี้ค้นหานะครับค้นหาเพิ่มเติมภารกิจก็จะมีการเชิญเพื่อนบรรลุเป้าหมายในการใช้งานของเกมโหวตให้เกมที่ชอบเข้าร่วม X Tournament แล้วก็เป็นศูนย์การค้านะถ้าเราทำตรงนี้เพิ่มได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับจากการปันผลโฆษณาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะอันนี้คือทำมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมยังขาดในส่วนของการแบ่งปันเนาะก็คือการแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับก็คือ Facebook Twitter Messenger อะไรประมาณนี้นะกดแชร์ไปนะครับมันก็จะเสร็จนะครับพอเราทำครบแล้วเนี่ยมันจะได้หมุนวงล้อฟรีหนึ่งครั้งนะครับในการหมุนวงล้อนะครับผมก็ลุ้นรับตั้งแต่หนึ่งคะแนนจนถึง สามพัน เลยนะรวมไปถึงเหรียญ X ด้วยนะครับ หนึ่ง พันห้าร้อย เหรียญแล้วก็เป็นดอลลาร์อีกสิบดอลลาร์นะนี้จะหมุนได้หนึ่งครั้งต่อวันต่อไปนะครับด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นรางวัลสูงสุดนะครับจากการทำภารกิจในส่วนของการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆเข้ามาเล่นเข้ามาทำภารกิจในการทำรายได้นะอันนี้ก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีแอปเกมที่เป็นเกี่ยวกับการเดิมพันเนาะโดยการใช้เงินดอลลาร์แล้วก็คะแนนของเราในการเล่นอันนี้ก็ควรระวังนิดนึงในการเล่นนะครับถ้าหากว่าเราต้องการเข้าไปเล่นในการเดิมพันเนี่ยก็ควรที่จะยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าการเดิมพันมันเสี่ยงอยู่แล้วเนาะในการใช้เงินจริงแล้วก็เงินในเกมในการเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นเงินของตัวคุณเองคุณต้องยอมรับด้วยเองนะว่าถ้าคุณเล่นแล้วมันเสียหรือว่ามันไม่ได้เงินคืนเนี่ยมันก็จะไม่คุ้มนะครับแล้วก็จะไม่สอนวิธีการเล่นด้วยนะก็ไปหาข้อมูลกันเอาเองนะครับสำหรับแอปที่มันสามารถทำรายได้ให้เราเนี่ยก็คือแอปฟรีนะครับแล้วก็สามารถเลือกแอปที่มันสามารถทำรายได้เนาะกดเข้ามาแบบนี้นะครับมันจะมีแท็บด้านล่างนะครับที่เป็นสีเหลืองนะครับขึ้นแบบนี้กดเช็คดูข้อมูลก่อนว่าตัวภารกิจที่เขาให้เราทำเนี่ยมันมีภารกิจอะไรบ้างนะครับเราก็แค่ดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็เข้าไปเล่นตามระยะเวลาที่เขากำหนดนะครับแค่นั้นเลยพอเราเล่นครบตามเวลาที่เขากำหนดแล้วก็ภารกิจผ่านเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มนะครับอันนี้คือเล่นได้เลยนะในหน้านี้นะครับผมเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าแอปเมื่อกี้เลยที่ผมเปิดให้ดูนะเราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยตัวสัตว์เลี้ยงนะครับก็สามารถอัพระดับได้นะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยมันจะเป็นการซื้อนะครับโดยการใช้เงินจริงๆในการซื้อนะใครที่จะทำการซื้อเนี่ยก็ควรที่จะกดดูข้อมูลก่อนว่าตัวสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อไปเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็มันคุ้มกับเงินที่เราจะต้องซื้อหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็หาข้อมูลเองไม่สอนนะครับเมนูที่สี่จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับทำรายได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำนะในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ยก็มีสิทธิ์ทำทุกคนอยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำกฎระเบียบในการเชิญเพื่อนนะครับเขาก็เขียนอธิบายค่อนข้างหลายขั้นตอนอยู่ก็ลองมาอ่านดูได้นะครับว่าการที่เราแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะมีรายได้อย่างไรจากการเชิญเพื่อนข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยการเชิญก็ไม่ยากเลยนะครับกดตรงนี้ได้เลยนะเชิญชวนตอนนี้นะครับแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลย Facebook Messenger ไลน์ มากกว่าหรือว่าช่องทางอื่นๆได้เลยนะประมาณนี้นะครับข้อที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการรับรางวัลคำเชิญหลายรายการนะครับก็คือหลายระดับเลเวลเนาะมันสามารถทำได้ถึงสามเลเวลเลยนะครับการทำรายได้ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องแนะนำเพื่อนเท่านั้นเนาะในส่วนของระดับเลเวลก็คือยิ่งเราเชิญเพื่อนตามลำดับเลเวลเนี่ยได้มากแค่ไหนยอดเงินของเราเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้อยู่ที่เรานะต่อไปข้อที่สามนะครับอันนี้รับรางวัลนะครับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกสัปดาห์นะครับเขาก็จะมีภารกิจนะครับเราก็มากดเช็คดูว่าเราแนะนำเพื่อนไปเนี่ยภารกิจตรงนี้เนี่ยมันอัปเดตหรือเปล่านะครับนี่ครับมันจะขึ้นตรงนี้เนาะ นี่ครับทำครบ หนึ่งพัน นะมันก็จะขึ้นให้เรากดรับนะครับอันนี้ผมรับไม่ทันนะรับไม่ทันหมดเวลาไปก่อนนะครับเมนูต่อไปกระเป๋าตังค์นะครับในส่วนของกระเป๋าตังค์เนี่ยในการถอนบางคนยังไม่เข้าใจเลยว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนอย่างไรนะซึ่งผมก็ทำคลิปสอนวิธีการถอนไปหลายครั้งละไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือว่า Truemoney Wallet นะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้ด้านล่างคลิปนี้มีคลิปสอนแนบไว้ให้อยู่นะในการถอนเงินนะครับก็ให้เรามากดที่การค้าขายนะครับตรงนี้การค้าขายกดเข้าไปเลยจากนั้นนะครับด้านล่างนะครับมันจะมีซื้อกับขายให้เราเลือกฝั่งขายนะครับแล้วก็ให้เราเลือกตรงนี้เป็นราคาของตลาดนะครับก็คือราคาในตลาดเลยเนี่ยมันจะขายในราคาตลาดที่ไม่ต้องรอการตั้งราคาขายนะก็เรากด แม็ก นะครับแล้วก็กดการขายออกนะครับก็คือทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็กดขายได้เลยกดยืนยันนะประมาณนี้อันนี้คือเราขายเสร็จเรียบร้อยแล้วยอดเงินเนี่ยมันก็จะเป็นค่าเงินของ ยู เอส ดี ที หรือว่าดอลลาร์นั่นเองพอเราขายเสร็จนะครับเราต้องการถอนเงินก็กดมาที่ถอนนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยให้เรากรอกยอดเงินที่เราต้องการถอนเลยขั้นต่ำก็คือ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะก็ประมาณ สามจุดสอง บาทไทยนะครับอันนี้เป็นการเลือกถอนของธนาคารเท่าอ่า Truemoney Wallet เท่านั้นเนาะในการถอนตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราต้องการถอนของธนาคารนะครับธนาคารเนี่ยจะเริ่มต้นที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะถึง ศูนย์จุดหก ดอลลาร์นะครับเพราะว่าประมาณขั้นต่ำเนี่ยสิบเก้า บาทถึง ยี่สิบ บาทในการถอนเงินของธนาคารนะเนี่ยผมจะถอนทั้งหมดเลยนะครับประมาณ สิบแปดบาทจุดเก้า สตางค์นะครับก็ให้เราเลือกเป็นธนาคารนะครับผมนี่ครับมันไม่ถึงเนาะมันมี สิบเก้าจุดห้า เนาะผมมีแค่ สิบแปด นะครับผมแปดนะครับประมาณ สิบแปด นะเพราะว่ามันโดนค่าธรรมเนียมแล้วก็เรทในการถอนของเหรียญคริปโตหรือว่าเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยมันจะให้เรทอยู่ที่ราคา สามสิบสาม บาทนะครับสามสิบสาม บาทซึ่งในราคาตลาดจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทเนาะตรงในแอปเนี่ยมันเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับที่รับซื้อนะครับผมมันก็เลยไม่ได้ให้ราคาตลาดตามจริงนะครับมันก็ให้เรทตามที่เขากำหนดซื้อแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้เนาะใครที่อยากให้มีโค้ดอั่งเปามาแจกอีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับถ้าแอดมินเนี่ยเขามองเห็นว่ามีคนสนใจในส่วนของโค้ดอั่งเปาอีกเนี่ยเขาก็อาจจะมาแจกทุกสัปดาห์เลยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ